คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาทุกท่านนะคะมาดูหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP สูตรวัดดวงนะคะของวันที่ 25 กันนะคะเพื่อนๆคะก่อนอื่นที่จะไปรับชมแนวทางเนาะ เรามาดูผลของวันที่ 24 กันก่อนนะคะ ฮานอยพิเศษนะคะ5 4 3เนาะแล้วก็06นะคะ43เลขเมื่อวานมานะคะแต่ต้องไม่ได้กันเนาะไม่เข้านะคะ06เราเข้าเป็นตัวกลับเนาะ เพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลข6นะคะก็คือเข้า06เนาะรอบปกตินะคะเพื่อนๆ8 7 9แล้วก็28นะคะเพื่อนๆ79ไม่เข้านะคะ28เราเข้าเป็นตัวกลับเนาะ ตัวกลับ เป็นเลขที่ต้องเน้นนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลข8ก็คือเข้านะคะมาดูรอบ VIP ค่ะ9 91นะคะเพื่อนๆ791เนาะไม่เข้านะคะเพื่อนๆแล้วก็81นะคะเข้าตรงๆ เพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลข8ก็เข้า81นะคะ เนาะเราเข้า3นอยเลยนะคะเพื่อนๆไปดูกันต่อนะคะ วันที่25ค่ะ เลขเด่นนะคะสูตรวัดดวง จะเป็นเลข5กับเลข9นะคะ เลข5นะคะเพื่อนๆมี5005 5115 5225 5775แล้วก็5885นะคะ ส่วนเลข9นะคะเพื่อนๆมี90 91 93 95แล้วก็97นะคะ สำหรับ ตัวกันนะคะเพื่อนๆเนาะตัวกัน จะเป็นเลข2นะคะ อันนี้ กันไว้เผื่อเลขเด่น2ตัวของเราหลุดนะคะแต่ว่าท่านไหนที่ เลขจะเยอะไปแบบนี้นะคะก็นำแต่เลขเด่นไปเล่นอย่างเดียวก็พอเนาะท่านไหนที่มีงบเยอะก็กันเลข2ไว้ด้วยนะคะเนาะมี20ค่ะ21ต้องชอบเลขเบิ้ลนะคะ22 24ค่ะแล้วก็27นะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ต้อมจะเน้นให้เพื่อนๆ5ชุดสำหรับฮานอยรวม3นอยสูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆ5005นะคะ5775เนาะ9009 9559และตัวสุดท้ายนะคะ22นะคะ เนาะชอบเลขไหนก็นำไปซื้อได้เลยนะคะเพื่อนๆสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลข5รูดเลข9นะคะวันนี้เนาะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆ ตัวเลขที่ต้องเจาะให้นะคะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเล่นอย่างมีสตินะคะเพื่อนๆต้อมพารวยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย